อาจารย์ทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะ มาดูดวงฟรีด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาดูเกณฑ์เรื่องการเงิน การงานความรักธุรกิจและภาพรวมนะคะว่าของคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนจะเป็นเช่นไรนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์มีภาระหนักนะคะ หรือการรับผิดชอบที่มากมาย มากๆนะคะ คุณกำลังกังวลเรื่องเงินนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณผ่อนคลายตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้สิ่งต่างๆนะคะ ใช้ความผ่อนคลาย ใช้การรีแลกซ์นะคะ ต่างๆนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แล้วก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของการเงินไปได้นะคะ เรื่องของการงานค่ะ สิ่งที่คุณกำลังทำ สิ่งที่คุณกำลังคิดนะคะ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆค่ะ กำลังจะสร้างการเงินที่ดีให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นทำมันให้เต็มที่ ทำด้วยความรัก ทำอย่างสุดชีวิตนะคะ เพื่อการเงินที่ดีของคุณด้วยเช่นกันค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ก็ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะเห็นใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่รู้สึก ภูมิใจ รู้สึกว่ามั่นใจนะคะ ที่จะคบกันนะคะ ก็ดูกันให้ดีค่ะ ส่วนท่านใดที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็กำลังสร้างฐานความรัก สร้างฐานของครอบครัวด้วยความมั่นคงเช่นกันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงนะคะ ในภาพรวมค่ะ คุณจะได้พบเจอ ได้มีกัลยาณมิตร หรือว่าได้พบเจอเพื่อนเก่าหรือสิ่งต่างๆนะคะ เป็นเพื่อนที่ดีหรือกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือ คุณนะคะ ในทุกๆด้านให้สำเร็จ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัว เปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลมาได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะคะ ส่วนท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เนื้องอกมะเร็งซิสต์ต่อมลูกหมากนะคะ หรือว่าโรคภูมิแพ้ตัวเอง โรคสะเก็ดเงินนะคะ เบาหวานต่างๆนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลมาได้ค่ะ การดูแลสุขภาพ การลดความอ้วนอย่างถูกวิธีนะคะ ทำอย่างไรนะคะ เรามีสารอาหารออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผลิตจากอเมริการาคาคนไทยนะคะ ผลิตจากหญ้าลายค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยรับรองมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉบับนะคะ ที่จะสามารถดูแลทุกคนได้เป็นอย่างดีค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามานะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จกับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ